อ่อนยังเคยชื่นบานทุกทุกวันเรื่นรมสมใจ ถึงยามราตรีเราเรานารีทั่วไปร่าเริงใจ ร้องรำตามเสียงเพลง เรามาสนุกทุกใด ไม่มี ถึงใครยังดีไม่คิดกลัวเกรง จะขอยืนสู้อยู่ไม่นี้จะขอยอมพลีเลือดทะเลให้ลืมตะเบงมัวหญิงก็สู้ ขอมือเธอหน่อยค่ะ ขอมือเธอหน่อย แต่มาไม่นานก็มีทหารไทย มิตรเมืองไกลต่างแดนแขวนฉันอยู่ เข้ามาเพื่อชาติปราบอาริราศัตรูพร้อมเชิดชู เสรีที่รักยิ่ง ดวงใจประเสริฐสมควร ชม ฉันเรื่องนิยมน้ำใจรักจริง ทั้งรูปตลอดติดใจฉันเรามีรักกันสัมพันธ์ยิ่งเสียใจจริงๆเขาทิ้งฉันไป ถึงร่างดิฉันจะชรานะคะแต่ดูในตาสิคะในตาฉันทารกค่ะ ไม่เกลียดไม่โกรธไม่โทษหรอกคนดีหวังไมตรีต่อกันอันยิ่งใหญ่ ถึงยามราตรีอาจกอดนารีไทยหวังน้ำใจ ฉันนึงคิดถึงบ้าน อย่าฟ้าควรคลำชาติครวญคราง รักเธอไม่สร้างรักแรงหัวใจ ถึงแม้จะห่างแต่ดินฟ้าวิญญาณฉันมาอยู่เคียงใกล้ขอทหารไทยสมาริดัง ช่วยกันร้องหน่อยค่ะขอทหารไทยสมาริดังหนึ่ง ขอทหารไทยสมาริดัง ขอทหารไทยสมาริดัง อันยองฮาเซโย ขอบคุณค่ะขอบคุณน้ำใจนะคะแล้วก็ดอกไม้แล้วก็เกสรนะคะ โอ้มาช่วยแม่รับหน่อยลูกแม่นับไม่ถูกแล้วลูก ขอบคุณค่ะขอบ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะรู้ฝอยอร่อยค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะโอ้โหดีใจ ขอบคุณค่ะขอบ ขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณค่ะ น่ารักอ่ะ อะไรกันแล้ว โอ้ยจะหล่น ค่ะต้องขออภัยนะคะเพราะว่าดิฉันน่ะอายุเก้าสิบแล้วค่ะ นะคะ นะคะ นะคะเพราะว่าอ่าเรี่ยวแรงอะไรมันก็พอมีแต่ว่าการเดินเนี่ยอาจจะไม่สวยนะคะแต่ว่าดิฉันหน้าสวยค่ะ นะคะดิฉันเป็นคนตลกนะคะแต่ไม่ตลอดค่ะแต่เป็นคนหน้าอ่อนตลอดเวลาค่ะ ขออย่างลูก <laughs> ขอบคุณนะคะสวัสดี